แอนนะอยู่กับแม่ตอนที่ ยังเด็กอยู่ตอนนั้น แม่เอาไปฝากเขาเลี้ยงอาจ้างเขาเลี้ยงแล้วก็แม่ทำทานอาหาร แล้วก็ตอนกลางวันก็ไปเยอะ
ตาป่วยกับยายผลใช่ไหม
ยายป่วยกับยายผลอ่ะไปขอพ่อไปขอตาของหนูอ่ะ เขาก็นึกว่าจะเลี้ยงดูเขาเขาเลยให้มา แต่ก็เอาไปขาย แม่ไม่รู้แม่ไปหาเขาบอกว่าอยู่อยู่โน่นอยู่กับญาติเขา วันที่แม่ไปน่ะ เขาบอกว่า หลานเขาไปอยู่ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ อะไรนะยายน้อยเหรอ ยายน้อยหรือตาน้อยอะ
หนูไม่รู้จักใครเลย หนูรู้แค่ว่า หนูเป็นลูกของตาผล ตาป่วยกับยายผล หนูไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหนูเป็นลูกแม่
ไม่ใช่หรอก
หนูไม่รู้เลยสี่สิบห้าสี่สิบหกปีหนูไม่รู้เลยว่าหนูมีแม่ หนูมีแม่ผู้ให้กำเนิดหนูอีกหนูไม่เคยรู้เลย แม่คิดถึงหนูบ้างไหม
คิดที่ลูก ทำไมจะไม่คิดล่ะ
แต่หนูกลับไม่รู้ชีวิตหนูเลยนะแม่ หนูไม่รู้เลย พอหนูรู้ว่าหนูยังมีแม่อีก แม่ผู้ให้กำเนิด หนูรีบ คิดตามหา
แม่ก็อยากจะโทรหาเหมือนกันแต่ไปแล้วไม่เจอ อยู่ที่ก็ได้นี่ลูก ทำงานกับพี่เขาก็ทำงานกับน้องเขาก็ได้
ใช่หนูหนูก็ทำงานอยู่ที่นู่น
เออ
อยู่ที่สีคิ้วที่โคราชหนูก็ทำหนูก็ทำงานโรงงานแม่
คนเมื่อกี้เนี่ยคนที่ออกไปเมื่อกี้เนี่ย น้องสาวน่ะ
น้องสาว
อืม
น้องสาวคนละพ่อกับหนูใช่ไหมแล้วพ่อละแม่
ใช่คนละพ่อ อยู่ มันมีเมียไปแล้ว
เขาเลิกกับแม่นานหรือยัง
โอ้ยหลายปีแล้วลูกเอ้ย
แล้วแม่เป็นต้อแม่ไม่ไม่ได้ไปรักษาเหรอ
แม่ผ่าข้างเดียวข้างนี้แต่ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นละ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างนึงบอดไปแล้ว
คือมองไม่เห็นเลยตอนนี้ใช่ไหม
ไม่เห็นเลย เห็นแต่เงาเงา
แล้ว น้องสาวอีกคนนึงแม่ยังติดต่อกันไหม ไม่ได้ติดต่อเลยใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่อเลย เขาอยู่กรุงเทพไม่รู้ว่ามีผัวหรือเปล่าอยู่มีแล้วท่าทาง ชีวิตคนเราไม่แน่หรอกลูกเอ้ย ทุกวันนี้แม่รู้ว่าลูกยังอยู่แม่ก็ดีใจแล้ว ยังคิดเลยวันนี้เราไปหาพี่แอนกันไหม เขาบอกว่า รถไม่มีจะไปยังไงนะแม่
หนูพยายามมากนะ
ก็เลยไม่ได้ไป
พยายามหาแม่ให้เจอ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้